EFM DJ Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ มีคนขอบิวกินพีพีเราก็ต้องเปิดบิวกินพีพีแต่ถามว่าให้เราเลือกเปิดอะไร ไม่ระบุปุ๊บเราซัดแรกเลยเปล่าใช่ไหมพี่ตะกวง
อืมลองคู่ไปเลย
อันแน่นอนแล้วเราไม่ค่อยได้เปิดเพลงนี้ด้วยมันน่าเอ็นดู
อืม ใช่ครับ
energy เขาดีแต่เราก็ยังไม่รู้นะว่าหนังที่เขาจะเล่นเนี่ยมันจะเป็นทรงไหนมันจะอะไรนะคะคงจะต้องติดตามกันต่อไปนะคะอ่ะค่อยๆติดตามทยอยทยอยเรื่องของวงการบันเทิงกันไปค่ะเพราะวงการอื่นบางทีมันก็เครียด
Project Red อืม
ติดตามวงการอื่นบางทีก็เหนื่อยนะวงการบันเทิงบางวันก็เครียดอยู่นะไม่ใช่เรื่องบันเทิงแล้วไม่บันเทิงทุกวันนะเรื่องบันเทิงบางทีน้ำตาไหลเลยนะวงการบันเทิงอะตามมากๆนี่ก็เครียด ไปดูซีรีส์ดีกว่า
อืม
แต่ซีรีส์จีน ซีรีส์อะไรนะตอนนี้ล่าสุดเลยนะ The Double ที่มารู้สึกจีนใช่ไหมน่าจะใช่40ตอนมาไม่รู้
ไม่ถนัดจีนเลยครับ <chuckles>
โอ้ยญี่ปุ่น ไม่ถนัดจีน
อืม
ถ้าข้ามกำแพงเมืองจีนต้องคนข้างนอกอันนั้นข้ามกำแพงเมืองจีนส่วนดิฉันนี่เข้าไปอยู่สิงสู่กับการ์ตูนอยู่เนี่ยสิงร่างเข้ากับแอนิเมะไปก็ทำกับข้าวไปอย่างนั้นอ่ะเพราะคนทำกับข้าวไม่เป็นไงดูทำกับข้าวแล้วมันอร่อย
อืม
<laughs> ดูแบบโหมันทำงี้ได้จริงเหรอทำจริงอาจจะไม่ได้อย่างนั้นปะพิสดารเกินป่ะ
อืม
เนาะแต่ก็ดูเป็นแบบดูสนุก หรือว่าถึงขั้นจะไปแฟนมีตคิมจีวอนดีไหมก่อน <laughs> เอาไงดีวะเนี่ยคือบางทีเราก็เอาบันเทิงตัวเองอะคุณผู้ฟัง ถึงบอกว่าวันนี้เวลามันมีคอนเทนต์ที่บอกว่าอยากบอกอะไรคนอายุ30
อืม
อยากบอกอะไรคนอายุ20ไม่รู้จะบอกอะไรอะให้บอกอะไรดีอะ ขอให้เธอมีความสุข ใช่ไหม ไม่รู้จะบอกบางคนเขาก็จะมีคอนเทนต์แบบนี้เราเข้าไปอ่านก็ดีเหมือนกันนะว่าอ๋อแสดงว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างเขาถึงอยากให้คนอื่นได้เตรียมตัวอะไรเอาไว้บางคนบอกว่าให้เตรียมตัวเรื่องสุขภาพ
อืมอืม อืม
การดูแลผิวหน้าตั้งแต่เด็ก
อืม
มันดีเชียวนะหนูอันนี้ก็เรื่องจริงการทาถ้าทั้งหมดทั้งสิ้นต้องเลือกทาอย่างใดอย่างหนึ่ง ขี้เกียจขั้นสุดหลังยาวไปถึงเท้าเนี่ย เหมือนอ้อมเลยหลังยาวไปถึงเท้าเลยถ้าพูดเรื่องของสกินแคร์ ยาวกว่านี้ไม่มีแล้วล่ะ
อืม
กันแดด
อืม
กันแดดมัน protect เรื่องของ โอกาสการเป็นมะเร็งหรือโรคผิวหนังใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ที่สำคัญหน้ามันไม่เหี่ยว
อืมถูก
หน้ามันไม่เป็นรอยเยอะ
อืม
มันกันแดดอะถ้าถามว่าพูดเนี่ยทฤษฎีแม่นใช่ ทาไหมไม่ ใครเตือนไม่ฟัง
อืม
ต้องให้ท่านลงโทษก่อนแสงแดดลงโทษแล้วเพราะโดนโดยตรงอะ
อืม
หน้าดำอยู่เนี่ยทุกวันเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ดำแบบดำดำไม่เคยกลัวแต่อันนี้มันจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรกระ
เป็นกระใช่
หรือจะมีฝ้าหรืออะไรเงี้ยแล้วมันรักษายากคุณผู้ฟังแล้วมันทำให้หน้ามันเหี่ยวถูกไหม
ฟ้าแดดอืม ถูกครับ
เพราะฉะนั้นอ่ะ เขาเข้าใจก็เราไปอ่านก็ดีเหมือนกันนะเวลาเขาเตือนกันนะว่า บอกคนอายุ20ว่าให้ดูแลผิวนะ
อืมตั้งแต่เนิ่นๆนะ
ในขณะเดียวกันก็อาหารอ่ะอันนี้ไปสิริรวมเอานะไม่ต้องไปอด กินอะไรอย่างที่อยากกินแต่ พอเหมาะพอควรเพราะถ้าหนักไปมันส่งผลให้สุขภาพกายระยะยาวอ่ะมันมีปัญหา คือถ้ากินไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ แล้วกินไม่ครบหมู่อ่ะ มันก็หนัก กำลังกายออกได้ก็ออกเถอะ ถามว่าเราตอนเราเด็กก็มีผู้ใหญ่บอกให้ออกกำลังให้กินให้ครบเชื่อไหม
รู้ทั้งหมดอะ
รู้อ่ะเพราะว่าเขาบอกว่ามันก็ผ่านมาแล้วแล้วก็ไม่เชื่อ
อืม
แต่วันนี้เอาว่าเด็กๆพอเขาได้อ่านในความเห็นของคนที่ส่งต่อในโลกโซเชียลเขาก็คงเชื่อ
อืม
เหมือนพ่อแม่เราที่รับ forward mail อ่ะแล้วรู้สึกเชื่อว่า หมอเนี่ยหมอไหนก็ไม่รู้ใบรับรองมีหรือเปล่าไม่รู้แต่บอกให้กินไอ้นี่ผสมไอ้เนี่ยน่าเชื่อกว่าหมอที่โรงพยาบาลน่ะเนี่ยออกป่ะมันก็จะมีชุดความเชื่อที่คนเขาจะเชื่ออยู่ชุดหนึ่งส่งกันมา
อืม อืม เออ ใช่ครับ อืม
ในขณะที่เด็กที่ในวัยรุ่นกว่า เขาก็จะเชื่อคนบอกกล่าวในสังคมของเขาถูกไหม
ถูกครับ
ถ้าเชื่อแล้วได้หยิบข้อดีมันคือดีนะ
อืม
ดูแลสุขภาพตั้งแต่เนิ่นๆ
อืม
คือเมนเทนมันไว้ตลอดไม่ใช่ไปหักโหมแต่ทำให้เป็นนิสัย
ครับ
ถูกไหมฮะแล้วรวมไปถึงการออกกำลังกายการทากันแดดใดๆก็แล้วแต่ แล้วก็ฝึกที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องของการดูการเงินการลงทุนที่ถูกต้องเขาเตรียมตัวเอาไว้ก็รับกับโลกในสมัยใหม่ไงยุคนั้นมันไม่ได้มีบอกป่ะ
ถูกครับ
ตามภาษาเราถ้าถามว่าให้เราแนะนำอะไรเราก็คงจะแค่บอกว่า มีความสุขเล็กๆให้เป็น
อืม
ด้วยแถมไปนิดนึงใดๆดูแลตัวเองทั้งกายใจแล้วแต่ถ้าเราหัดมีความสุขเล็กๆให้ได้ เพราะบางครั้งความสุขใหญ่มันต้องขึ้นอยู่กับคนอื่นมันไปสัมพันธ์กับคนอื่นแต่ความสุขเล็กๆของเราไม่ได้มีอะไรเลยกินอิ่มนอนหลับแล้วเราพอใจหายใจคล่องวันไหนที่เรายังกินได้เรายังขอบคุณตัวเองป่ะพี่กวาง
อืม
ถูกไหมขอบคุณตัวเองที่ยังกินได้อย่างอร่อยอร่อยหายใจได้อย่างคล่องจมูกทั้งสองอันแล้วเราไม่ต้องรู้สึกว่าติดขัดอะไร
อืม
แล้วก็ขอบคุณคนข้างหน้าเป็นขอโทษคนข้างหน้าเป็นถ้าทำอะไรผิดพลาดป่ะ
อืม
มันก็จะทำให้เรามีมิตรสหายที่มากขึ้นหรืออย่างน้อยที่สุดไม่ต้องเพิ่มมิตรแต่ไม่เพิ่มศัตรูไหม
ใช่ครับ
นะคะก็แล้วแต่แหละว่าใครใครจะบอกกล่าวอะไรและใครใครจะเชื่ออะไรก็แล้วแต่ส่วนสิ่งนี้ อ้อมก็อยากจะบอกกล่าวเพราะว่า UOB ก็ฝากมาบอกกล่าวและก็ยังเป็นสิ่งที่บอกทุกปีแล้วบอกมาหลายปีแล้วนะคุณผู้ฟังใช่ไหมพี่ขวงจำได้ปะ
ใช่ครับ
เพราะเราจะขีดเส้นใต้กรีดกราดกันคำว่าศิลปินในพำนักเราจะชอบกันมากถามว่าคุณจะเป็นศิลปินในพำนักได้อย่างไรเริ่มต้นก่อนค่ะธนาคาร UOB ประเทศไทยเชิญชวนให้ศิลปินมืออาชีพและศิลปินใหม่หรือสมัครเล่นเนี่ยส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดจิตรกรรม UOB ครั้งที่ 15 ประจำปี 2567 เวทีการประกวดงานจิตรกรรมเพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ต่อยอดโอกาสให้ศิลปินไทยก้าวสู่ระดับภูมิภาคอาเซียนโดยเปิดกว้างให้ศิลปินและผู้ที่มีใจรักศิลปะทุกท่าน ส่งผลงานภาพวาดจิตรกรรมเข้าร่วมการประกวดโดยไม่จำกัดอายุไม่จำกัดหัวข้อชิงเงินรางวัลสูงสุดอยู่ที่ 750,000 บาท และรางวัลอื่นๆรวม 1,760,000 บาทผลงานชนะเลิศจากประเทศไทยค่ะจะได้รับสิทธิ์เข้าแข่งขันในระดับภูมิภาคร่วมกับผลงานชนะเลิศจากประเทศอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์และเวียดนามเพื่อชิงเงินรางวัลอีก 13,000 เหรียญสิงคโปร์พร้อมกันนี้นะคะผู้ชนะการประกวดจิตรกรรม UOB ระดับประเทศยังมีโอกาสได้รับคัดเลือกเป็นศิลปินในพำนักอีกด้วยเมื่อกี้นั่นแหละค่ะที่เราย้ำๆกันเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะส่งผลงานง่ายๆผ่านทางเว็บไซต์ www.uob.co.th/poy หรือพิมพ์ค้นหาคำว่า UOB and Art ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคมนี้นะคะคุณยังมีเวลาอยู่เพราะวันนี้วันที่ 17 ถูกไหมคะอีกราวๆ2อาทิตย์ค่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางอีเมล poy@uob.co.th นะคะ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้พันท้าย ยอดขายอันดับหนึ่ง อร่อย คำไหนคำนั้น และเครื่องประดับใส่แล้วปังต้องอวตาร
เมื่อคืนนี้เจอไปเรียบร้อยแล้วคุณเป้ใหม่สัปดาห์หน้าพี่ตั้น The Shock เรื่องทุกเรื่อง แน่นอน หน้าขนพองเหลือเกินคนพวกนี้เขาเกิดมาเพื่อเล่าเรื่องหรือเขาเกิดมาเพื่อเจอผีวะกวงบางทีเราก็ตอบไม่ได้ว่าคนบางประเภทเท่านั้นที่จะได้เจอสิ่งเหล่านี้เขาคือคนพิเศษคุณจะได้เจอกับพวกเขาและเรื่องของคุณทุกวันอังคาร 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มฟังไปพร้อมๆกันกับยืนหนึ่งเรื่องความอร่อยน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยคำไหนคำนั้นอวตารเครื่องประดับดีไซน์สวยทันสมัยใส่ละปังแน่นอนค่ะ
อังคารคลุมโปง X